สวัสดีค่ะ หมิงณภัชนันท์นวกิจรังสรรค์ไขความลับอายุยืนกับดร.หมิงค่ะ วันนี้นะคะหมิงไม่ได้มาคนเดียวค่ะ วันนี้หมิงมีแขกรับเชิญพิเศษของเรามาด้วยหนึ่งท่านนะคะ ก็คือน้องแป๋วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมิงก็คือวันนี้เนี่ยที่น้องแป๋วมาหาพี่หมิงเนี่ยอยากจะให้พี่หมิงค่ะมาแจกสูตรน้ำผักผลไม้ค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาท้องผูกเอาจริงๆน้องแป๋วมีปัญหาท้องผูกหนักมากถ่ายยากมากเลยค่ะพี่หมิงช่วงนี้
ค่ะ จริงเหรอคะ ไหนขอลองจับดูหน่อย
โอ้โห
โอ้โห
แข็ง
แข็งมากเลยค่ะ
แข็ง ใช่ค่ะก็เลยอยากจะให้พี่หมิงค่ะมาแจกสูตรสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องนี้แล้วก็กินผักเนี่ยยากอยากจะรู้ว่าแบบว่ามีสูตรอะไรบ้างที่คอยทำให้เขาเนี่ยกินง่ายถ่ายคล่องแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ
ค่ะ ยินดีเลยค่ะ จะบอกว่าน้องแป๋วไม่ใช่คนแรกนะคะ ที่มีปัญหาท้องผูก
อืม
มีลูกเพจพี่หลายท่านมากเลยค่ะทักมาขอสูตรผักผลไม้ปั่นที่ช่วยให้แก้ปัญหาท้องผูกนะคะ
ค่ะ อื
แล้วก็ทานง่าย
ม
วันนี้เดี๋ยวเรามาแจกสูตร แล้วเดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยค่ะ
โอ้ดีเลยค่ะเดี๋ยววันนี้แป๋วเป็นลูกมือให้นะคะ
ยินดีเลยค่ะ
ค่ะ สูตรน้ำผักผลไม้สำหรับคนแก้ท้องผูกนี้มีอะไรบ้างอะคะ
เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นปวยเล้งค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ไฟเบอร์สูงแล้วก็ใครนะคะที่จ้องหน้าจอโทรศัพท์นานๆ
อืม
มีปัญหาเรื่องสายตานะคะตัวนี้ก็ช่วยบำรุงสายตาด้วยค่ะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้จะเป็น celery นะคะ
อืม
หรือว่าขึ้นช่ายฝรั่งค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีสารอนุมูลอิสระนะคะ
ค่ะ
ช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้ด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ <laughs> สุดยอดเลยค่ะ
โอ้ แต่ละตัวเป็นยังไงคะ โอ้โห ไฮไลท์ไฟเบอร์สูงทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนกีวีแล้วก็สับปะรดนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้จะมีวิตามินซีสูงนะคะ แล้วก็มีไฟเบอร์สูงด้วยค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าลองดูนะคะ ในสับปะรดเนี่ยโดยมากจะใส่ในตัวบาร์บีคิว
ค่ะ
เห็นไหมคะช่วยย่อย
อาเห็น
เพราะฉะนั้นอาการช่วยย่อยตรงนี้เองอะค่ะ ที่ช่วยให้แก้ปัญหาท้องผูกได้ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นกล้วยค่ะ
อืม
กล้วยหอม
โอ้หาง่ายมาก
ใช่ค่ะ กล้วยหอมตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของลดโซเดียมในเลือดนะคะ ในร่างกายเรานะคะ
ค่ะ
สำหรับใครที่ตัวบวมนะคะ กล้วยหอมนี้ช่วยได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าปั่นรวมกันนะคะ ก็ตัวโซเดียมต่างๆ ก็จะถูกขับออกทางปัสสาวะค่ะ
อืมโอ้โฮพูดมาแล้วเนี่ย
เป็นไงคะ
อยากจะลองทานแล้วล่ะค่ะ <laughs> ได้ค่ะเอาอะไรก่อนดีคะ
ได้เลย งั้นมาลองปั่นกันเลยค่ะ เริ่มจากปวยเล้งนะคะปวยเล้ง
เนาะ อาก๋วยเล้ง ค่ะ
เดี๋ยวน้องแป๋วเลือกได้เลยค่ะ ว่าจะมากน้อยเอาตามใจชอบได้เลยค่ะ
อืม ใส่หมดไปเลยได้ไหม
ได้ แต่ก็อาจจะมีแบบเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ
อ๋อ
สัดส่วนตรงนี้นะคะแล้วแต่เลยค่ะว่าใครชอบอะไรก็เพิ่มตัวนั้นให้มากให้น้อยลดลงได้ค่ะเพราะว่าผักทั้ง5ชนิดที่พี่เลือกมาเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ตัวนี้มีไฟเบอร์สูงและช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ค่ะ
อืมได้ดีเลยค่ะรอลุ้นเลย
มาค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะน้องแป๋วลองชิมดูค่ะว่าเหม็นเขียวไหมทานง่ายไหม
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอดมกลิ่นก่อน
เดี๋ยวมาทานพร้อมกันเลยค่ะ
อืม ได้เลยค่ะ
อืม
อืม อืม
เป็นไงคะทานง่ายไหม
รสชาติดีมากเลยค่ะ ตอนแรกก็แอบกังวลอยู่นะคะว่าแบบเฮ้ยคนที่แบบไม่ชอบกลิ่นพวกแบบผักเขียวๆอะไรแบบนี้จะกินได้ไหมแต่ไม่น่าเชื่อเลยค่ะทุกคนค่ะทานง่ายมากๆเลยค่ะแล้วก็กลิ่นเหม็นไม่ค่อยมีเลยค่ะ
ค่ะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่แบบทานผักไม่ได้เลยพี่อาจจะแนะนำลดปวยเล้งลงเพราะเมื่อกี้น้องแป๋วอาจจะใส่เยอะนิดนึงแต่ก็ขนาดใส่เยอะยังไม่มีกลิ่นเลย
อืม ค่ะ ค่ะ ใส่เยอะ ใช่ค่ะ
ค่ะที่ไม่ชอบเลยก็อาจจะทานอาจจะใส่แค่นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ลองเอาไปทำดูนะคะ
ค่ะถ้ายังไงนะคะถ้าเกิดว่าน้องแป๋วนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะแล้วต้องการให้พี่เนี่ยหาสูตรที่
ค่ะ
ใช้ผักแล้วก็ผลไม้นะคะแทนการทานยานะคะก็บอกได้เลยค่ะยังไงเดี๋ยวพี่จะไปตามหาสูตรดีๆนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกท่านนะคะ
โอ๊ย โอ้ดีเลยค่ะถ้าอย่างงั้นเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะเดี๋ยวขอชิมกันก่อนนะคะพี่หมิง <chuckles>
เอาละค่ะได้เลยค่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะรายการสุขภาพดีๆอย่างนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามนะคะเพจไขความลับอายุยืนกับดร.หมิงนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะอยากให้หมิงแจกสูตรอะไรนะคะก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้หมิงแล้วก็น้องแป๋วนะคะขอลากันก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ